เรามาทำความรู้จักกับกายวิภาคของน้องชายกันก่อนนะคะ ว่าน้องชายเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ น้องชายที่เราพูดถึงนะคะ ก็คือบริเวณนี้นั่นเองนะคะ บริเวณองคชาตนะคะ ตั้งแต่โคนจนถึงปลายนะคะ องคชาตนี่นะคะ ก็คือกล้ามเนื้อส่วนหนึ่งค่ะ และท่อที่เราเห็นนี้นะคะ ก็จะมีสองส่วนสำคัญนะคะ อยู่ในท่อนี้หนึ่งนะคะ ก็คือ ส่วนองคชาตเนี่ยเป็นส่วนที่เราผู้ชายเนี่ยเอาไว้ปัสสาวะนะคะ เพราะฉะนั้นในนี้เนี่ยก็จะมีท่อปัสสาวะอยู่ด้วย ซึ่งมาจากกระเพาะปัสสาวะตรงนี้คือกระเพาะปัสสาวะนะคะ เมื่อไตกรองเสร็จแล้วกระเพาะก็จะมาอยู่ในกระเพาะปัสสาวะอันนี้นะคะ แล้วก็ไหลมาตามองคชาตนะคะ ก็คือท่อปัสสาวะตรงนี้นะคะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะ นั่นก็คือท่อทางเดินของอสุจินะคะ
ซึ่งมาจากถุงอัณฑะ
แล้วก็มาตามเส้นนี้แล้วก็ลงมาตรงนี้ เมื่อผู้ชายมีเพศสัมพันธ์แล้วมีการหลั่งเกิดขึ้น ก็จะมีการฉีดน้ำอสุจิมาทางเส้นนี้นะคะ เพราะฉะนั้นความสำคัญของน้องชายก็คือหนึ่งมีไว้เพื่อมีเพศสัมพันธ์นะคะ สอดใส่เข้าไปในช่องคลอด ช่วยคุณผู้ชายมีความสุขทางเพศ แล้วก็มีประโยชน์ในการมีบุตรนะคะ และสองนะคะก็คือ เป็นทางเดินของท่อทางเดินปัสสาวะ เพราะฉะนั้นน้องชายก็จะมีหน้าที่เอาไว้ใช้ฉี่นั่นเองค่ะ